สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ชงชอบเล่าชอบไลฟ์นะคะ วันนี้เราก็ยังมาอยู่ที่ ตัดต้นยางเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน อุปกรณ์ของเราก็ง่าย ๆนะคะ เพิ่มเติมมาก็คือถุงมือนะคะ ถุงมือสำหรับที่ จะเอามา บีบกรรไกรอย่างนี้นะคะ เพราะว่า ลองไม่ได้บีลองไม่ใส่ถุงมือแล้วบีบนะคะ จะทำให้มือพองแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนมือพองนะคะ เห็นไหมคะ มือพองแล้ว อันนี้ก็ ถ้าเราใช้บีบเป็นจำนวนเยอะๆแบบนี้นะคะ เราต้องมีถุงมือนะคะ ถุงมือในการใช้บีบนะคะกรรไกรค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ ตัดต้นยางนะคะ นี่นะคะ ทุกคนเห็นไหม ต้นใหญ่ๆนะคะ ตาใหญ่ๆ ตาสวยๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ต้นใหญ่แบบนี้แข็งแรงดีนะคะ พอเราตัดต้นเราไปตั้งปุ๊บ เขาก็จะงอกเลยนะคะ ทุกคนเขาก็จะงอกภายไม่กี่วันนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเราก็ เตรียมพร้อมสำหรับ ให้ตาเขางอกอยู่แล้วด้วยนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหม นี่นะคะ ตัดทีเดียวเลยใช้ได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ อย่างที่บอกนะคะในคลิปที่แล้วนะคะ ว่าเราจะต้องตัดเทเอ็นไปข้างหลังแบบนี้นะคะ จะทำให้เชื้อราไม่ลงต้นนะคะ ทุกคน น้ำไม่ขัง บริเวณข้างบนนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะตัด ไปเลยเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เห็นไหมคะทุกคน นี่นะคะ ตาสวยๆนะคะ ข้างแก่ๆแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้งอกดีมากนะคะ นี่นะคะ เตรียมงอกเลยนะคะ ทุกคนเตรียมงอกเลยนะคะ อันนี้ก็คือตาแก่เต็มที่นะคะ ต้นสมบูรณ์นะคะ รากสมบูรณ์ นะคะ นี่นะ นี่ ที่เราตัดต้นมาแล้วนะคะ แปลงนู้นนะคะ ล็อกนู้น เดี๋ยวล็อกนี้ก็ ตัดต้นอีกนะคะ เตรียมตัวยกไปตั้งในแปลงยางได้เลยนะจ๊ะ อันนี้ก็คือ ล็อกที่2แล้วนะคะ ล็อกแรกของเราก็ไปตั้งในแปลงยางเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เราเอาคลิปให้ดูที่แล้วมานะคะ อันนี้ก็ล็อกที่2เตรียมตัวเลยนะคะ อันนี้เรากรีดพลาสติกแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้เรากรีดพลาสติกแล้วแบบนี้น่า ตาสีสวยอย่างนี้นะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ ต้นแบบนี้ต้นสมบูรณ์นะคะ ถึงว่าต้นเขาจะเล็กแบบนี้หน่อยนึง แต่ต้นเขาสมบูรณ์แน่นอนนะคะ ทุกคน เพราะว่าตาของเขาแก่พร้อมงอกแล้วนะคะ เพราะว่าเขาจะอยู่กันแน่นแบบนี้นะคะ พอเขายกไปตั้งไว้ใส่ปุ๋ยดูแลอย่างดีนะคะ เขาก็จะงอกขึ้นมาทันทีเลยจ้า ค่ะ อันนี้เราก็อยู่ในบรรยากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ ร้อนๆแบบนี้เลยจ้า อันนี้เจ๊ก็กำลังนั่งอู้อยู่นะคะ ถ่ายคลิปไปด้วยนะคะ คือเวลาตัดเนาะเราจะต้องดูตานะคะให้แน่ เพราะว่าถ้าดูตาไม่แน่เราตัดต้นไปนะคะ ต้นจะเสีย เพราะว่าถ้าต้น ของเขายังไม่ได้ติดตายังไม่ได้ เดี๋ยวเราเอาไว้ชุดสองได้นะคะ ถ้าเราตัดไปแล้วตาเสียไปแล้วนะคะ เราก็ไม่สามารถเอาไว้ชุดสองได้นะคะ อันนี้ก็ ทำให้เรา เสีย ทั้งถุงเสียทั้งต้นยางด้วยนะคะ นี่นะคะ เราต้องดูให้แน่ชัดนะคะ ว่าไหนตัดได้ไหนตัดไม่ได้ยังไงนะคะ นี่นะคะบรรยากาศร้อนๆแบบนี้เลยค่ะนั่งหลบมุมอยู่นะคะ ตอนนี้ อันนี้ เจ๊จะไปร่องนี้นะคะ ทุกคนเจ๊จะไปร่องนี้ เราจะไปสองร่องเดือครั้งละสองแถวแบบนี้เลยจ้ะ ซ้ายขวาแบบนี้เลย เพราะว่าหน้าของเขานะคะ หน้าของเขาชนกันนะคะ เราไปทีเดียวพร้อมกันมันจะ ทำให้ดี ประหยัด เวลามากกว่านะคะ เพราะว่าเราหันไปทางนี้หน้าเขาก็หันมาทางนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถดูหน้าได้ตัดได้นะคะ อีกแถวนี้นะคะ เราก็หันมาข้างนี้แล้วนะคะ หันชนกันแล้วแบบนี้เราก็สามารถดูหน้าได้ตัดได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเขาหันหลังชนกันนี่เราก็ต้องไปทีละแถวนะคะ นี่นะคะ เราไปแถวคู่แบบนี้เลยจ้ะ นี่นะคะ เปิดพลาสติกมานะคะ ดูนะคะ จิ๊บ นี่นะคะ ตาสวยๆอย่างนี้นะคะ ต้นแข็งแรงจ้า นี่นะคะ ต้นแข็งแรงนะคะ ทุกคนนี่นะ เห็นไหมคะ ต้นแข็งแรงตาสวยๆ เรา ตัดต้นนะคะ เราตัดต้นวันนี้พรุ่งนี้เรายกนะคะ ทุกคนเรายก เดี๋ยวเรา ไปดูวิธีการยกกันนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะยกแบบง่ายๆนะคะ ไม่ใช่นะคะ ทุกคนเรามีเทคนิคในการยกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ว่าเราจะยก เทคนิคในการยกยางนะคะ เพื่อไม่ให้ดินแตกนะคะ เพื่อไม่ให้รากของเขาสะเทือนนะคะ เป็นแบบไหนคะ แล้ว ถ้า เวลาที่เรายกยางนะคะ เรายกไปดีนะคะ จะทำให้เขาโตเร็วนะคะ แล้วก็โตเลยไม่งงนะคะ เราจะทำแบบไหนนะคะ เวลายกนะคะ เรามีเทคนิคนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรดีๆต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ได้เวลาทำงานแล้วนะคะ นั่งอูมาตั้งนานแล้วนะคะ ทุกคน